สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องลูกอีสานมักม่วนครับผม อ่ะ มามื้อนี้นะครับ บ่ได้เอาพิณมาดีดให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้เอาพิณมาพาพี่น้องเล่นนะครับผม ก็คือที่มานี่ก็คือ สาเหตุที่บ่ได้ลงคลิปนะครับ เป็นเวลาเกือบเดือน เป็นเดือนแล้วนะครับผม ย้อนว่าเดี๋ยวนี้นั่น YouTube ผมนั่นถืกระงับ AdSense นะครับ <laughs> นะครับผม เส้นสิถืกแฮกหรือสิถืกหยังสักอย่างละนะครับผม ผมก็บ่จักนำ YouTube นะครับผม แต่ว่าผมก็ดำเนินการแก้มานี่โดนเติบแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ฮู้ว่าเป็นนะครับผม จนเท่าเดี๋ยวนี้ก็เกือบเวลาเกือบเป็นเดือนแล้วพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงนะครับผม ถามว่าเป็นหยังจั่งบ่เฮ็ดนะครับผม มันก็หลายอย่างเนาะนะครับผม แต่ว่าถ้าผมแก้แล้ว ผมก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ ถ้าผมแก้ได้เด้ <laughs> นะครับผม ถ้าฟังข่าว ฟังข่าวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ถ้าผมแก้ได้นะครับ ผมก็สิเอาลงคือเก่านี่แหละนะครับ ก็สิเป็นช่องเก่าเฮานี่แหละ ลูกอีสานมักม่วนนะครับผม แต่ถ้าผมแก้บ่ได้หรือแก้บ่ผ่านนะครับผม ก็สิได้รบกวนพี่น้องเด้ สิได้รบกวนพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนนี่แหละ ที่ให้เกียรติติดตาม ที่จะติดตาม <laughs> มาตลอดนะ ตั้งแต่ต้นจนปานนี้นะครับผมเนาะ เอาเป็นว่าถ้าจังใดเดี๋ยวผมสิแจ้งข่าวอีกเทื่อนึงนะครับ ผมก็พยายามในถึงที่สุดนะ ที่อยากจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันเฮ็ดแบบว่ามันเฮ็ดไปมันก็บ่เกิดประโยชน์เลยนะครับผม นะครับ มันบ่มีกำลังใจสิเฮ็ด เอาง่ายๆซะเนาะ พี่น้องคือสิเข้าใจนะครับ มันหมายถึงความว่าจังใดนะครับ ถามว่าเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนี่แหละนะครับผม ที่เขามาเบิ่ง <laughs> แต่กับตัวผมเองนี่นะครับผม มันบ่มีกำลังใจเฮ็ดนะพี่น้องครับ เดี๋ยวผมกำลังพยายามแก้อยู่นะครับ ผมกำลังแก้อยู่นะครับผม ขออภัยเด้อนะ สำหรับผู้ที่ขาดที่ข้องนะครับ ถ้าผมแก้ได้ ผมก็สิแก้ ถ้าผมแก้ได้พี่น้องก็ได้กับช่องเก่านี่แหละนะครับ ถ้าผมแก้บ่ได้อีหลีเลยนะครับผม ก็น่าจะเป็น ผมก็น่าจะได้เริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ นับเริ่มจากศูนย์ใหม่นะครับผม ถ้าฮอดมื้อนั้น ถ้าเป็นแบบนั้นอีหลีนะครับ ก็ขอให้พี่น้องป้องปายนะครับผม กับไปติดตามช่องใหม่ผมนำ แต่ว่าผมบ่ทันได้เฮ็ดดอกนะ ผมแก้ปัญหาตรงนี้ซะก่อนนะครับผม ทุกคนมันบ่อยากเริ่มใหม่แน่นอนนะครับผม เพราะว่ามันก็เฮ็ดมาก็ถือว่าปีกว่านะพี่น้องเนาะ เป็นปีกว่า 2 ปี เป็นปีกว่าล่ะนะ ส่วนสิเฮ็ดมาได้ปานนี้นะครับผมเนาะ ก็บ่ได้หลายนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้น้อย ก็บ่ถือว่าน้อยนะ สำหรับคนเริ่มจากศูนย์นะครับ คือผมเนาะนะครับ อ่ะ เป็นจังได๋กะให้พี่น้องพี่ป้องปายสู่ผู้ทุกคนนะครับผม กะ <coughs> ให้กำลังใจผมแหน่กันแล้วกัน ผมก็สิแก้ไขสู้เต็มที่คือกันนะครับผม ได้บ่ได้จังใดเดี๋ยวผมสิมาแจ้งข่าวอีกเทื่อนึงนะครับผมเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบพระคุณสู่ผู้สู่คนเลยก็แล้วกันนะครับผม ที่ให้โอกาสนะครับ ช่องน้อยๆตรงนี้นะครับผม อ่ะ จังใดกะสิ่งที่ผมบอกมา กะให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ นะผม ถ้าผมแก้ได้นะ ก็ลงคลิปต่อไป ถ้าผมแก้บ่ได้ ผมสิมาแจ้ง ลงคลิปแจ้งให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับผมเนาะ ว่าสิได้เฮ็ดช่องใหม่จังใด มาจังใด ไปจังใดนะครับผม ฝากไว้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่ให้เกียรติติดตาม ที่ให้เสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิปคลิปนี้นะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าเข้าใจตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ สวัสดีครับ